สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูมุกในรายวิชาวิทยาศาสตร์เช่นเดิมนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะหรือว่าคลิปนี้จะเป็นชั่วโมงที่สองนะคะของการเรียนออนไลน์นะก่อนอื่นนะคะคุณครูขอย้อนกลับไปในชั่วโมงที่แล้วก่อนนะคะนักเรียนจำได้ไหมคะว่าเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรไปบ้างเอ่ยอ่าแน่นอนครั้งที่แล้วจะเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะก่อนอื่นมาดูความหมายกันก่อนดีกว่ายังจำได้ไหมคะอ่าบางคนจำไม่ได้แล้วหรือบางคนไม่ได้ดูคลิปที่แล้วก็ดูคลิปนี้ได้เนาะความหมายของการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตก็คือการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนลักษณะบางอย่างนะคะของสิ่งมีชีวิตให้เหมาะสมกับแหล่งที่อยู่อาศัยหรือสิ่งแวดล้อมเพื่อให้สามารถอยู่รอดสืบพันธุ์และไม่สูญพันธุ์ต่อไปเนาะโดยครั้งที่แล้วนะคะครูยกตัวอย่างการปรับตัวของพืชก็จะเป็นพืชสี่ชนิดด้วยกันนะคะก็มีต้นมีผักตบชวานะคะต้นโกงกาง กระบองเพชรแล้วก็บัวเนาะอย่าลืมนะคะครั้งที่แล้วมีการบ้านนะกิจกรรมที่หนึ่งใครยังไม่ทำอย่าลืมไปทำให้เรียบร้อยนะคะอ่าสำหรับวันนี้มาดูกันดีกว่าในเรื่องที่สองนะคะที่เราจะเรียนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างของสัตว์ที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์แล้วนะคะทีนี้มาดูสัตว์ชนิดแรกที่ครูยกตัวอย่างว่าเขามีการปรับตัวอย่างไรบ้างนะคะอันแรกคือตั๊กแตนใบไม้นะคะตั๊กแตนใบไม้เป็นแมลงที่อาศัยอยู่บนต้นไม้และใบไม้นะคะลำตัวของมันจะมีสีเขียวนะคะคล้ายกับใบไม้เลยนะคะหรือใบหรือจะคล้ายกับใบไม้ที่มันเกาะอยู่นั่นเองนะคะนี่เป็นตั๊กแตนใบไม้นะคะส่วนสัตว์ชนิดที่สองนะคะก็คือหมีขั้วโลกเนาะหมีขั้วโลกจะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือนะคะมันจะมีขนที่ฟูนะคะอุ้งเท้าที่หนานะคะและก็มีไขมันเนี่ยสะสมอยู่บริเวณใต้ผิวหนังเพื่อที่จะได้ทนต่อสภาพแวดล้อมในเวลาอากาศมันหนาวนะคะอ่าทีนี้มาดูตัวอย่างเห็นไหมตั๊กแตนใบไม้ถ้าเกิดเรามองไกลๆนะคะเราจะเห็นเหมือนกลมกลืนกับใบไม้เลยเห็นไหมมันสีเขียวคล้ายกับใบไม้ที่มันอยู่เลยนะคะต่อมามาดูหมีขั้วโลกเห็นไหมนี่ขนขนของมันนะคะฟูหนาเชียร์ส่วนอุ้งเท้าก็หนาด้วยนะคะในลำตัวของมันจะมีไขมันที่สะสมอยู่บริเวณชั้นผิวหนังที่มากนะคะอ่าต่อมาเลยนะ ต่อมาสัตว์ชนิดต่อมานะคะจะเป็นอูฐนะคะ อูฐ แน่นอนเราต้องรู้จักแล้วแหละ อูฐมันจะอาศัยอยู่ในบริเวณทะเลทรายถูกต้องไหมคะ มันจะมีขนตาที่ยาว ขนตาอูฐมันจะยาวมากเลยนะคะ เพื่ออะไร เพื่อป้องกันเนี่ยไม่ให้ทรายมันเข้าตาได้ง่ายนะคะ เวลาเกิดมีลมพัดทรายมาเนี่ยทรายมันก็จะไม่ค่อยเข้าตา เพราะว่าขนตามันคอยปัดเอาไว้อยู่เนาะ ต่อมามันจะมีหนอกตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าหนอกนะคะ มีไว้เพื่ออะไรล่ะคะ เพื่อสะสมไขมัน พอมันสะสมไขมันตรงนี้ เวลามันต้องการพลังงาน มันก็ดึงไขมันบริเวณที่หนอกอะค่ะ มาใช้งานได้เลย แล้วก็มีขา มีกีบเท้าแบนไว้สำหรับเดินบนทราย เพราะเวลาพื้นทรายมันจะยวบถูกไหมคะ มันก็เลยมีกีบเท้าที่แบนเอาไว้เดินได้สะดวก อูฐยังมีขนที่เกรียนนะคะ ทำให้มันสามารถระบายความร้อนได้ดี ถ้าเกิดอูฐมีขนหนาเหมือนหมีขั้วโลก นักเรียนคิดว่ามันจะทนสภาพแวดล้อมได้ไหม ไม่ได้ ขนาดบ้านเรานะคะ อากาศร้อนเนี่ย เรายังแทบแบบว่าอยากใส่เสื้อกล้าม อยากจะใส่เสื้อผ้าที่มันน้อยๆเลย เพราะว่า ร่างกายของเรามันจะได้ระบายความร้อนได้เนาะ สัตว์ต่อมานะคะ ปลานะคะ ปลาแน่นอนเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะคะ มีทั้งปลาในน้ำจืดแล้วก็ปลาในน้ำเค็มนะคะ ปลาจะมีรูปร่างเรียวยาวนะคะ ตัวแบนเพื่อให้เหมาะสมต่อการเคลื่อนที่นะคะ ปลาเนี่ยจะใช้ครีบแล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณลำตัวของมันเนี่ยเคลื่อนเพื่อเคลื่อนที่ในน้ำนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการปรับตัวของสัตว์นะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของมัน อ่า มาดูนี่อูฐเนาะ ตัวอย่าง นี่อูฐตรงนี้เขาเรียกว่าหนอกนะคะ เพื่อเอาไว้สะสมไขมันอย่างที่ครูบอกนะ แล้วก็เท้าบริเวณกีบเท้ามันจะแบมันจะแบนเนาะ เพื่อไว้สำหรับเดินในพื้นที่ทรายนะคะ ส่วนอันนี้ปลา ปลาก็จะมีลำตัวที่ยาวมา มีครีบ แล้วก็มีกล้ามเนื้อบริเวณลำตัวเพื่อที่จะใช้ในการเคลื่อนที่ในน้ำนะคะ อ่า ทีนี้จบแล้ว อ่า มีเกมเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนดูนะคะ ไหนนักเรียนลองสังเกตสิคะว่า ภาพแรก อันนี้เป็นภาพที่หนึ่ง ภาพที่หนึ่งก่อนนะ ภาพที่หนึ่ง สัตว์ อยู่ตรงไหนเนี่ย ใครมองเห็นสัตว์บ้าง ใครมองเห็นตั๊กแตนบ้าง เห็นไหมเอ่ย อ่า บางคนถ้าคนบางคนเห็นแล้ว หรือบางคนยังไม่เห็น ตั๊กแตนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม โอ้โห มันเนียนมากเลยเนี่ย อันนี้เรียกว่า ตั๊กแตน เอ่อ ขอโทษ อันนี้จะเป็นตุ๊กแกหางใบไม้นะคะ ขอโทษที แหม มันตั๊กแตนอะไรคะครู ตุ๊กแกหางใบไม้นะคะ อันนี้ตุ๊กแกหางใบไม้เนี่ย มันจะมีการปรับเปลี่ยนลักษณะแล้วก็โครงสร้างของมันนะคะ ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่นะคะ ต่อมา มาน้ำแคะ เห็นไหมคะ มาน้ำแคะอยู่ตรงไหน เห็นไหมเอ่ย บางคนอาจจะเห็นแล้ว บางคนอาจจะยังไม่เห็น อ่ะเดี๋ยวครูวงให้ดูนะคะ อยู่ตรงนี้ นี่ไง เห็นไหม โอ้โห เนียนมากๆ เนียนกับสภาพแวดล้อมของมันมากๆ ต่อมา ภาพที่สามนะคะ หมึกกระดอง หมึกกระดองนักเรียนเห็นไหมว่ามันอยู่ตรงไหนเนี่ย ในภาพเนี้ยจากภาพเนี่ย เอาครูซูมให้ดู เห็นไหม บางคนมองไม่เห็น เอาครูซูมให้ จะได้ช่วยกันหานะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่า อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย โอ้โห เนียนสุดๆ แอบได้มิดชิดมากเลยจ้า ต่อมาหนอนผีเสื้อบารอน ผีเสื้อบารอนเห็นไหม เห็นไหมคะ อ่ะเดี๋ยวซูมให้อีกนิดนึง เผื่อคนจะได้หาหนอนผีเสื้อนะ หนอนผีเสื้อ เห็นไหม อ่า ถ้าเกิดซูมอาจจะเห็นชัดขึ้นก็คืออยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคไหม เห็นไหม มันเนียน เนียนสุดๆไปเลยพวกนี้นี่ อ้าว ต่อมานกฮูก Eastern Screech นะคะ เห็นไหมอยู่ตรงไหน อ่ะ เดี๋ยวช่วยซูมให้อีกทีหนึ่ง จับผิดภาพนะคะ <laughs> อยู่ตรงไหน อยู่ไหน โอ้โห ถ้าซูมนี่เห็นชัดเลยเนาะ ก็คืออยู่ตรงบริเวณตรงนี้นั่นเองนะคะ ต่อมาผีเสื้อใบไม้แห้ง ถ้าเกิดมองภาพเล็กๆอาจจะแยกไม่ออก แต่ถ้าเกิดเราซูมล่ะ อ่ะครูช่วยซูมให้นะคะ ซูม อืดเข้ามา อ๊บ อ่า เห็นชัดเลยก็คืออยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ครูวงไว้ให้ ภาพสุดท้ายนะคะ ภาพสุดท้ายและ ตั๊กแตนใบไม้ อย่างที่ครูบอกว่าตั๊กแตนใบไม้มันจะมี ลักษณะสีเขียวคล้ายกับใบไม้เลย เห็นไหม เห็นไหม ใครเห็นบ้าง อ่า อยู่ตรงนี้ โอเค เห็นไหมคะว่าสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าจะเป็นสัตว์เนี่ย ล้วนต่างก็มีการปรับเปลี่ยนลักษณะโครงสร้างหรือพฤติกรรม เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมหรือเหมาะสมกับแหล่งที่มันอยู่อาศัยเพื่ออะไรล่ะคะ หนึ่ง เพื่อ อยู่อาศัยได้ อ่า สอง เพื่อหาอาหาร สาม ก็คือเพื่อไว้สำหรับหลบภัยหรือว่าหลบศัตรูนั่นเองนะคะ สี่ ก็คือเพื่อให้มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมเหล่านั้นได้นั่นเองนะคะ ต่อมาโอ้โห เปิดหน้านี้ครูขาหนูไม่อยากเห็นหน้านี้เลยค่ะ แน่นอนค่ะนักเรียน นี่คือการบ้านนะคะ การบ้านในชั่วโมงที่สองแล้วนะคะ นักเรียนใครที่ชั่วโมงแรกยังไม่เรียบร้อยพยายามนะคะ พยายามเก็บพยายามทำนะ อย่าดองเอาไว้นะคะ เอามาดูในกิจกรรมที่สองนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวของสัตว์ โอ้โห เห็นไหมคะ ไก่ก็แบบว่าอยากเข้าซีนด้วยตลอดนะคะ ขันตลอดเลย อ้าวมา เรื่องการปรับตัวของสัตว์นะคะ คำชี้แจงง่ายเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นักเรียนวาดรูประบายสีนะคะ การปรับตัวของสัตว์ในท้องถิ่น หรือว่าสัตว์ที่นักเรียนรู้จักพร้อมทั้งอธิบายลงสมุดนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมเขียนวันที่นะจ๊ะ นักเรียนทุกคนจ๋า วันที่เป็นวันที่ย่อนะ อย่าลืมนะคะ วันที่ย่อ เราเรียนกันในวันที่ ยี่สิบสี่ โอเค อ่ะ ครูก็ลืม โอ้โห ใหญ่ไปเลยจ้า ปากกา ยี่สิบสี่ อ่ะ ครูขอเนี้ยเขียนตรงนี้นะ มิถุนายน สองห้าหกสี่ แต่นักเรียนไปเขียนในสมุดนะคะ แต่ให้ดูว่าเขียนวันที่ย่อเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนักเรียนเขียนกิจกรรม ที่สอง เลือกตึ๊ดคำชี้แจงแล้วก็วาดรูปสัตว์ที่นักเรียนรู้จักมาพร้อมทั้งบอกชื่อสัตว์ แล้วก็ลักษณะการปรับตัว แค่นี้เอง ง่ายไหม ง่ายมาก อ่ะ คุณมีตัวอย่างให้ดูก่อนอื่น เน่ เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะ ครูวาดเองนะคะเนี่ย แอบชมตัวเองก่อน อ่ะ มาดู สัตว์ที่ครูเลือกนะคะ ครูเลือกเป็นปลาตีน เห็นไหมนี่ปลาตีนนะนักเรียน เห็นไหม อ่า มี มีต้นโกงกางให้ด้วยนะ อ่า ปลาตีน ชื่อสัตว์คือปลาตีนนะคะ ลักษณะการปรับตัว อาศัยก็คืออาศัยอยู่ป่าชายเลน มีครีบอก ที่แข็งแรงนะคะ ใช้เคลื่อนที่บนดินเลน และว่ายน้ำได้คล่องแคล่ว แค่นี้เองนะคะ การบ้านไม่ยากเลยนะ โอเคไหม ทีนี้ใครนะคะที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์นะคะ ที่ใช้ส่งการบ้านของครูมุกนะคะ สแกน คิว อาร์ code อันนี้นะคะ เข้ามาเลยนะคะ เผื่อใครแบบหุ้ยครูหนูทำเสร็จแล้วอะค่ะ หนูอยากส่ง แต่หนูไม่รู้กลุ่มไลน์อยู่ไหน อ่ามา ดูคลิปนี้แล้วกดยิงสแกน คิว อาร์ code เข้ากลุ่มไลน์ส่งงานได้เลยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าชั่วโมงต่อไปมาจะเราจะเรียนเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามดูและอย่าลืมทำการบ้านนะคะ งานทุกชิ้นมีคะแนนแค่ส่งก็คะแนนเต็มนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย